มาพี่น้องมื้อนี้กินข้าวข้าวคือเก่าบ่เนี่ย มื้อนี้ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกแซ่บๆ พริกขี้หนูคือเก่า อ่า พริกขี้หนูพริกขี้หนู โอ้บอกพริกเผ็ดครับพริกขี้หนู <laughs> ลาบปลาดุกลาบปลาดุก โอ้บอกพริกขี้หนูนี่เผ็ดเด้อ เผ็ดอีเด้อ เผ็ด <laughs> เผ็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย ถั่วพู ลาบปลาดุกแซ่บคักมันนะโอ้ พริกเผ็ด เผ็ดครับพี่น้องพริก คลิปนี้ก็ ฝากกด ติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ